นี่เป็นพาดหัวอยู่ด้านหลังเลย
ค่ะ โอ้โฮ
วัดดวงเสี่ยงตายฮะเหล็กกั้นรถไฟเสียบทะลุลงมาใน
เออ
โอ
รถ
เอาอีกแล้ว
๊ย
ใช้คำว่าเอาอีกแล้ว เพราะมันคือจุดเดิม
ครับ จุดเดิมเคยเกิดเหตุเกี่ยวกับไม้กั้นทางรถไฟมาแล้วแต่คราวนี้รถไฟก็ไม่มานะ
ค่ะ
สัญญาตึ้ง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 ก็ไม่ได้เตือน
อ้าว ถ้าเกิดคุณพูดแบบนี้แปลว่าไม้กั้นเสียสิ
ครับ เอาสิเนี่ยต้องตรวจสอบกันนะฮะนี่สภาพรถกระบะอิซูซุของดาบตำรวจนายหนึ่ง
โอ้โฮ ค่ะ
ดูไอ้เหล็กไม้กั้นมันเสียบเข้ามาแบบนี้คุณ
โอ๊
ใช่
ย
ต้องถามเลยว่าคนในรถเป็นอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับคือเนี่ยเห็นสภาพรถแบบนี้ก็น่าหวาดเสียวนะครับไม้กั้นรถไฟความยาวเป็นสิบเมตรเลยคุณมันเป็นเหล็กนะเหล็กทั้งแท่งทั้งดุ้นแบบนี้เสียบทะลุกระจกหน้ารถฝั่งข้างคนขับหรือว่าฝั่งผู้โดยสารนี่ครับกระแทกกับเพดานห้องโดยสารทะลุกระจกด้านหลังผู้ชมคนขับนี่ฮะดาบตำรวจอานัทสุขดำไม่ได้รับบาดเจ็บเพราะมันมาฝั่งผู้โดยสาร
อืม
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนพาดทางรถไฟใกล้กับจุดตัดรถไฟในพื้นที่หมู่หกตำบลหนองช้างแล่นอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับจากเหตุการณ์นี้ยังมีรถเก๋งฮอนด้าอีกคันได้รับความเสียหายด้วยนะฮะคันนั้นเนี่ยมีนางสาวรัชนีสังแก้วเป็นคนขับก็รถเสียหายแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บเพราะว่าไอ้เหล็กกั้นเนี่ยนอกจากมันเสียบทะลุคันนี้แล้วมันก็ไปโดนอีกคันด้วยนิดนึงนะครับดาบตำรวจอานัทเนี่ยคนที่รอดตายมาจากเหล็กกั้นรถไฟนี้บอกว่าผมเนี่ยขับรถจากที่ทำงานสภ.ห้วยยอดนะครับเพื่อกลับบ้านที่อำเภอรัศดาเมื่อถึงที่เกิดเหตุขณะขับข้ามจุดตัดตรงนี้ผมก็ไม่เห็นมีรถไฟนะผมมองซ้ายมองขวาแล้วไม่ได้ยินเสียงสัญญาณตึ้งตึ้งตึ้งในการเตือนเลยนะครับและผมก็เลยขับกำลังจะข้ามทางรถไฟปรากฏไอ้เหล็กเนี่ยมันร่วงลงมาจากข้างบนเลยนะฮะ
ค่ะ เออ
กลับจากทำงาน มาคนเดียวครับผมก็ ขี่มาก็ ขี่มาเรื่อยๆก็พอมาถึงที่เกิดเหตุก็ ดูแล้วครับไม่มันมันโดนไอ้ที่กั้นเนี่ยมันไม่ไม่ได้ไม่ได้ลง
อืม
ไม่ได้ลงผมก็เลย ดูท้ายดูก่อนพอพอพอออกตัวพอออกตัวมันก็ลงเหมือนลงลงพร้อมจังหวะพอดีกันเลย
จังหวะที่เราล้อพอแตะกับ
พอพอนั่นเลยพอพอพอผ่านคือมันจงตรงหมอกพอดีกันเลยเอามันลงเร็วมากลงเร็วมากผมผมเอาไม่ทันกั้นมันมันเสียบเข้าไปในรถเลยเสียบเข้าไปแล้วก็ผ่านหน้าผากผม
รางพอดี อ๋อ อืม อ๋อผ่านหน้าผากเข้าไปเลย
ผมผม ผมผมผมโดนนิดนึงเนี่ยผมหลบผมหลบทันผมได้ยินข่าวมาก็หลายครั้งแล้วแล้วก็เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่เขามาที่เกิดเหตุตะกี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าไม่ไม่กี่วันทียังมีร่องรอยอยู่ไม่กี่วันทีก็มีรถประสบอุบัติเหตุ
อืม อืม
ก็เห็น ยายที่ร้านค้าที่เขาเขาเขาอยู่ตรงนี้เขาก็เห็นเห็นบ่อยก็บอกมันต้องปรับปรุงแก้ไขแน่แน่นอนอยู่แล้วครับ
โอ้โหเนี่ยดาบตำรวจท่านนี้บอกผมก็เจ็บนิดนึงเพราะอะไรคุณถ้าดูในรถนะไม้กั้นน่ะ
อ้อ
ก็ทราบว่าช่วงช่วงที่มันมันเกิดลง
มันเสียบเข้าฝั่งผู้โดยสารก็จริง
ค่ะ
แต่มันเอียงมาฝั่งพี่เขาตรงเบาะเออนิด
มันไม่ใช่เวลาที่จะผ่านไม่ใช่ ที่ผม
อืม
นึงฮะมันเสยหัวพี่เขาไปนิดนึงนะครับชาวบ้านละแวกนี้ให้ข้อมูลมาบอกโอ้โหตั้งแต่
ค่ะ
เริ่มติดตั้งไม้กั้นแล้วก็มีทางรถไฟเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยนานกว่าสิบปีแล้วนะฮะไม้กั้นมักจะขึ้นขึ้นลงลงเป็นไม้กั้นผี
แล้วจะรู้ได้ยังไงอ่ะคุณว่าแบบไอ้ขึ้นขึ้นลงลงเอาวันไหนเสียวันไหนดีอ่ะ
เออเนี่ยแล้วเป็นข่าวมาหลายครั้งเลยไม้กั้นเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงเองเอ๊รถไฟก็ไม่มีหรือผีผ่าน
ใช่ แต่ว่ามันมีป้ายอยู่ป้ายหนึ่งนะที่ดิฉันอ่านแล้วดิฉันต้องอ่านซ้ำอ่ะ
ครับ อือ
งงว่าแบบเอ๊ะเขาต้องการสื่อความหมายว่าอะไร
เขียนว่าอะไรฮะ
ป้ายที่เขาบอกว่าให้ระวังรถไฟอ่าอันนี้เป็นป้ายเบอร์โทรนะคุณสงสัยคนในพื้นที่ต้อง
เนี่ย ครับ
save เบอร์ไว้แล้วละมั้งแต่ save มาไปเนี่ยจะช่วยอะไรได้ไหมในเมื่อมันเกิดเหตุถี่เหลือเกินอีกป้ายหนึ่งอะค่ะ
อื ม ครับ
ป้ายที่บอกว่าเอ่อถ้ามันเสีย
อ่าฮะ
ไฟมันจะไม่ติดอ่ะ
อ้าวเหรอ
เออ
อ้าว
คือพอเรา
ยังไง
เราอ่านป้ายแล้วเราก็เลยงงไงว่าอ้าวคือเขามีการซ่อมบำรุงเขามีการตรวจตาไหม
ครับ งงว่าอย่าให้เสียเลยดีกว่าไม่ต้องมาเตือนว่าไฟจะไม่ติดนะอ่ะค่อยๆดูป้ายไปนะฮะอันนี้ป้ายนี่ระวัง
อ๋อ ค่ะนี่นี่นี่อันนี้ คุณ
รถไฟ
ระวังรถไฟอ่ะอ่านอ่ะเห็นแต่ข้างล่างน่ะคุณเห็นไหมข้างล่างเขาบอกว่า
ครับ สัญญาณขัดข้องหากหลอดไฟนี้ดับเอา
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรถ้าเกิดว่าไอ้หลอดไฟเนี้ยมันกระพริบเหลืองๆอยู่แปลว่าไม้กั้นมันทำงานได้แต่ถ้าเกิดว่าหลอดไฟมันไม่กระพริบ
เออ
ไม้กั้น
ให้คุณระวังเองเหรอเออเนี่ยการรถไฟต้องไปแก้ไขตรงนี้นะนะครับป้ายมันก็สื่อความหมายว่าคุณเนี่ยอาจจะแบบว่า
นี่ไง ใช่ค่ะ
ไม่รอบคอบเรื่องของไอ้สัญญาณไฟหรือเปล่านะฮะช่วงปลายเดือนก่อนก็เกิดเหตุแบบเดียวกันนะฮะโดยเหล็กกั้นเนี่ยร่วงลงมาเสียบกระจกรถของคู่สามีภรรยาชาวอำเภอห้วยยอดนะฮะจนทำให้ฝ่ายภรรยาเนี่ยถูกเหล็กกระแทกเข้าเบ้าตานี่จากเหตุการณ์นี้แล้วก็ได้รับบาดเจ็บฮะชาวบ้านก็เลยอยากให้แก้ไขโดยด่วนนี่ลักษณะเหมือนกันเลยคุณเสียบทะลุไปข้างหลังแบบนี้อันนี้เหตุการณ์เก่านะครับที่เคยเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมอยากรู้สาเหตุไหมทำไมไอ้ไม้กั้นเนี่ยมันถึงหล่นถึงร่วงแล้วก็บางทีมันขึ้นขึ้นลงลงเองอย่างกับผีผ่านเนี่ยนะฮะล่าสุดเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่ชุมทางรถไฟทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบนะครับเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ทางการรถไฟเนี่ยชี้แจงบอกว่าตรวจสอบแล้วครับเพราะว่าเหตุดังกล่าวล่าสุดนะฮะที่รถของดาบตำรวจได้รับความเสียหายเนี่ยเกิดจากกรณีของคนมาตัดหญ้าเพื่อเอาหญ้าเนี่ยไปเลี้ยงสัตว์
อืม นี่ไง ค่ะ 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 อืม
มาตัดอยู่ริมรางรถไฟ
ค่ะ
แล้วใบพัดเครื่องตัดหญ้ามันกระเด็นไปตัดสายสัญญาณฮะจึงทำให้ระบบเครื่องกั้นรวนเปิดปิดไม่เป็นไปตามปกติเนี่ยหญ้าตรงนี้
อ๋อ
แล้วทีนี้มันดันไปตัดโดนสายสัญญาณ
ค่ะ
วันนี้จึงได้ให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบเนี่ยลงพื้นที่ไปซ่อมบำรุงคาดว่าน่าจะใช้เวลาซ่อมแซมจุดเกิดเหตุประมาณ สองถึงสาม วันนะครับขณะเดียวกันก็เตรียมเสนอการรถไฟปิดเส้นทางดังกล่าวเนื่องจากมันเป็นทางโค้งด้วยและเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนี่ไอ้นี่สายไฟสัญญาณที่โดนเนี่ยเครื่องตัดหญ้าตัด
อืม ค่ะ
นะฮะสายมันก็เลยขาดแบบนี้นะครับตอนนี้นะฮะแนะนำให้ประชาชนเลี่ยงไปใช้เส้นทางใกล้เคียงแทนเพื่อความปลอดภัยด้วยอ่ะต้องมีการปรับปรุงครั้งใหญ่แล้วนะฮะ
ใช่แล้วเวลาเกิดเหตุแบบนี้คือใครต้องจ่ายตังค์อะคนไงคนที่ไปทำเนี่ยทั้งๆที่บางทีมันเกิดอุบัติเหตุโดยที่
ครับ ครับ
มันเป็นความผิดพลาดของเครื่องกั้นมันเสียเองแต่เราก็ต้องรับผิดชอบค่าเสียหายตรงนี้อ่ะ
อ๋อของราชการอย่างเงี้ยเหรอฮะอืม
ใช่ค่ะ